เลือกยางรถยนต์ยังไงให้ดีและเหมาะสมกับรถเรามากที่สุด เราจะรู้ได้ยังไงว่ายางรถยนต์ของเราเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนยาง
การที่เราจะรู้ได้นะครับว่ายางของเราเนี่ยสมควรเปลี่ยนหรือยังข้อแนะนำที่ดีที่สุดจะแนะนำให้ไปตรวจเช็คกับศูนย์บริการที่มีช่างผู้เชี่ยวชาญเรื่องยางนะครับที่ผ่านการอบรมของตัวความรู้เรื่องยางมา
อ่า
แต่มันก็ไม่ใช่องค์ประกอบหลักนะครับที่จะทำให้เราตรวจเช็คเองเบื้องต้นไม่ได้
อ่างั้นแสดงว่าเราเช็คเองได้อีก
วันนี้วันนี้ ใช่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีเบื้องต้นที่จะเช็คได้ว่าถึงเวลาอันสมควรในการเปลี่ยนยางของรถเราแล้วหรือยังวันนี้ผมมียางที่ลูกค้าเปลี่ยนออกมาแล้วด้วยหรือเรียกว่ายางที่ผ่านการใช้งานไปแล้วมาให้ดูเพื่อเปรียบเทียบในการเรียนรู้เรื่องการตัดสินใจในการเปลี่ยนยางนะครับ
อ่า เลือกใช่ไหม อ่าโอเคค่ะ
อันนี้คือตัวยางที่ผ่านการใช้งานมาประมาณสามปีหรือประมาณ
โอ้
หกหมื่น กิโลนะครับ
โอเคไหนดูซิเราดูยังไงคะพี่โต้ง
อ่า อ่าหลักๆนะครับเราก็จะดูความหนาของตัวดอกยาง
อือฮึ
นะครับว่า ความหนาของตัวดอกยางสภาพหน้ายางมีดอกยางที่หลุดร่น แตกแรงงาหรือมีความหนาพอในการใช้งานหรือเปล่า
อันนี้ใช่ไหมคะคือคือดอกยาง
ใช่ใช่ตรงนี้คือดอกยางนะครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้สภาพตรงนี้นี่คือมันเริ่มแตกแล้ว
อ่าใช่มีอาการแตกแรงงานะครับเริ่มมีอาการหลุดร่อนของตัวยางแล้วแต่ยางโดยทั่วไปนะครับจะมีตุ่มยางอันนี้เขาเรียกว่าตุ่มยางนะครับ
อ๋ออันนี้เหรอคะที่เป็นเส้นขวางอย่างนี้ที่เป็นจุด
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับใช่ตุ่มยางหรือสะพานยางเนี่ยจะเอาไว้วัดร่องรีดน้ำหรือความลึกของตัวดอกยางนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตามมาตรฐานน่ะจะอยู่ประมาณ
ๆอ่า
หนึ่งจุดหก ถึงสอง
ค่ะ
มิลลิเมตรจะแนะนำเปลี่ยนนะครับเพราะถ้าดอกยางสึกใกล้สะพานยางต่ำกว่า หนึ่งจุดหก หรือ สอง มิลลิเมตรเนี่ยคุณสมบัติในการยึดเกาะถนนและรีดน้ำจะค่อนข้างต่ำ
อ๋องั้นแสดงว่าทิ้งไว้ได้นานก็คือไม่ปลอดภัยกับเราแน่นอนแหละถ้าเกิดเรายังเป็นแบบนี้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับอาจจะไม่ปลอดภัยในการขับขี่นะครับอาจจะมีการเหินน้ำได้
อืม แล้วอย่างนี้เวลาเราวัดคือต้องวัดทุกสะพานเลยหรือเปล่า
ส่วนใหญ่เราจะวัดจากจุดที่ต่ำที่สุดนะครับของตัวดอกยาง
อืมอย่างอื่นต้องดูอะไรเพิ่มเติมคะ
อย่างอื่นอย่างอื่นถามว่าอาจจะดูจากอายุการใช้งานนะครับอย่างเช่นอายุการใช้งานจากวันติดตั้งเนี่ยโดยรวมเขาจะใช้ประมาณสักสองปีหรือประมาณ ห้าหมื่น กิโลโดยรวมเนี่ยถ้าอายุการใช้งานของยางตัวนี้จะผ่านอายุการใช้งานมาประมาณสามปีแล้ว
สามปี
หรือประมาณห้าหมื่น กิโล
ค่ะ
โดยรวมนะครับอาจจะดูสังเกตได้เบื้องต้นจากวันผลิตของยาง
ตรงไหนเอ่ย
นะครับวันผลิตของยางตัวนี้เขาก็จะดูเป็นไอ้ สองตัวแรกเนี่ยจะดูเป็นสัปดาห์ยางนะครับ
ตัวแรก ค่ะ
ไอ้สองตัวหลังเนี่ยคือจะเป็นปีผลิต
ปีผลิตอ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้อ่านได้ง่ายๆเลยก็คือยางเส้นนี้ผลิตในสัปดาห์ที่สามสิบแปดปีหนึ่งเจ็ด
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะโอเค
ยางตัวนี้เลยบ่งบอกได้ว่าอาจจะใช้มาประมาณสามปีหรือประมาณ ห้าหมื่น กิโลแล้ว
อืมถ้าสามปีนี้คือก็ต้องเช็คแล้วแหละถึงเวลาแล้วจริงๆว่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนอกจากยางสภาพการใช้งานเนี่ยแตกแล้ว
นะครับ ครับ
ดอกยางก็ตื้นแล้วสะพานยางก็ตื้นแล้วเราก็ต้องเปลี่ยน
ครับ ใช่ครับอย่างนี้ก็แนะนำเปลี่ยนแล้วถ้าคุณลูกค้าลองตรวจเช็คตามขั้นต้นแล้วเนี่ยถ้าดอกยางยังสูงกว่า
เปลี่ยน
หนึ่งจุดหก หรือ สอง มิลลิเมตรหรือสภาพดอกยางยังไม่มีการแตกแรงงามากอาจจะต้องกลับมาตรวจเช็คอีกทีประมาณ สองถึงสามพัน กิโล
อืม
หรือถ้ารถมีการใช้เยอะเนี่ยอาจจะต้องเช็คบ่อยขึ้นนะพอเราได้รู้ว่าสภาพยางที่เราใช้งานอยู่เนี่ยถึงเวลาเปลี่ยนแล้วหรือยัง
ทีนี้ค่ะพี่โต้งเวลาที่เรามาเปลี่ยนยางเนี่ยเรามักจะเจอคำถามแหละ
ครับ
ว่าคุณลูกค้าใช้ยางไซส์ไหนครับ
ครับ
เอ๊ะแล้วยางไซส์ไหนอ่ะมันดูยังไงคะพี่โต้ง
ครับส่วนใหญ่ถ้า การแนะนำการเปลี่ยนยางนะครับจะแนะนำให้ดูจากคู่มือรถเป็นหลัก
อืม
คู่มือรถจะบอกถึงขนาดยางจะมีจุดดูอีกที่หนึ่งก็คือสติ๊กเกอร์ข้างประตูจะบอกถึงขนาดยางที่เหมาะสมกับรถนั้นๆการดูจากตัวเลขจากคู่มือแล้วเราก็ต้องดูเปรียบเทียบจากยางที่เราเลือกใช้ในการจะเปลี่ยนด้วยก็คือหนึ่งถ้าตามคู่มือบอกว่าหน้ายางขนาดเท่าไหร่จะแนะนำให้ใช้ตรงรุ่นตามขนาดมาตรฐานนั้นให้ใกล้เคียงมากที่สุดเอาหลักๆเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวยางมิชลินกันดีกว่า
ตัวไหนดีคะ โอเค
ครับ
ไหนคะที่บอก
อ่า ครับอันนี้คุณฟ้าที่ดูจากคู่มือรถไปแล้วนะครับว่าขนาดยางของรถคุณฟ้าเนี่ยขนาดยางเท่าไหร่
อืม
อันนี้เราต้องมาดูยางจริงกันด้วยว่าขนาดเนี่ยมันเหมาะสมตามมาตรฐานของรถคุณฟ้าหรือเปล่านะครับอันนี้ผมเตรียมยางจริงมาให้แล้วจะมีตัวเลขมากมายเลยครับแต่อันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูถึงตัวเลขหลักๆนะครับเพื่อเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจให้เหมาะสมกับรถมากที่สุดอ่าสเปคยางบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกตัวเลขหลักๆก็จะมีสองมาตราส่วนนะครับก็คือหนึ่งอาจจะบอกเป็นมิลลิเมตรนะครับหรืออาจจะบอกเป็นนิ้วแต่ยางบ้านเราเนี่ยมาตราส่วนหลักๆจะคิดเป็นมิลลิเมตรนะครับมันก็จะมีตัวเลขหลักๆก็คือสองหกห้าเนี่ยจะบอกความหนาหรือความกว้างของตัวหน้ายางนะครับไอ้ตัวนี้จะคิดเป็นมิลลิเมตร
อ๋อ เยอะ ค่ะ ก็คือหน้ายางคือตัวนี้
ใช่ความกว้างความกว้างตัวหน้ายางตัวเลขชุดที่สองเนี่ยครับสี่สิบห้าเนี่ย
อืม ค่ะ
นะมันก็จะบอกความสูงของแก้มยางนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยางของตัวหน้ายางด้วยอันต่อไปก็คือตัว
อืม
อาร์ สัญลักษณ์ตัวอาร์
ค่ะ
นี้อ่าเป็นเป็นยางที่เขาบอกว่ายางตัวนี้เรียกว่ายางเรเดียนเสริมยาเหล็กไม่มียางในนะครับ
ค่ะ
แต่ยางสมัยใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางเรเดียนแล้วครับคุณฟ้านะครับเลขตัวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือยี่สิบ
อืม ยี่สิบ
อันนี้จะบอกถึงเส้นผ่าศูนย์กลางของแม็กที่สามารถใส่กับยางตัวนี้ได้จะบอกเป็นนิ้วนะครับตัวนี้
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ที่สำคัญคืออะไรถ้าเราดูตัวเลขตัวนี้ผิดอาจจะใส่ยางกับตัวรถของคุณฟ้าไม่ได้นะครับ
ผิดเลย ผิดเลย ผิดก็คือผิดเลยบอกผิดไปหนึ่งหลักไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็มีตัวเลขที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการดูประกอบการตัดสินใจเพื่อให้เหมาะสมในการเลือกซื้อยางให้เหมาะกับตัวเรานะครับผมอยากจะแนะนำให้ดูตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า tread wear
เพจแวร์
อ่าเขาเรียกว่าค่าการสึกหรอของตัวยางนะครับถ้าตัวเลขเนี่ยครับคุณฟ้ายิ่งน้อยจะมีการสึกหรอที่เร็วแต่มันจะได้เรื่องอะไรกลับมาหนึ่งถ้ามีการสึกหรอที่เร็วจะได้เรื่องความนุ่มเงียบการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับถ้าลูกค้าอย่างคุณฟ้าต้องการความนุ่มเงียบก็ต้องดูเลขตัวนี้ให้ต่ำๆหน่อย
อ๋อ ต่ำๆแล้วอย่างตัวนี้สองสองศูนย์คือต่ำไหมคะ
ค่อนข้างต่ำแล้วมันอาจจะมีต่ำถึงสองร้อยถึงหนึ่งร้อยหกสิบอันนั้นอาจจะไม่ถึงกับเหมาะกับการใช้งานจริงนะครับ
ค่ะ
เพราะค่าความสึกหรอที่ต่ำมากมันอาจจะทำให้ดอกยางสึกหรอเร็วเกินไป
อ๋อสึกหรอเร็ว
นะ สักประมาณสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบเนี่ยก็ถือว่าโอเคอีกอันหนึ่งที่
ค่าต่อมาค่ะ
จะแนะนำให้คุณฟ้าดูต่อไปเขาเรียกว่า traction นะครับ
แคชชั่น
traction ตัวนี้มันจะบอกเป็นตัวอักษรแล้ว traction คือค่าของยางตัวนี้ที่จะหยุดรถในถนนเปียกมันจะบอกเป็นตัวอักษรแทนนอกนอกเหนือจากตัวเลขแล้วอย่างเช่นถ้าเป็น เอ เอ เนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้ว
โอ้งั้นก็ปลอดภัยมากๆเลย
ใช่ใช่แสดงว่ายางชุดนี้สามารถรีดน้ำหรือหยุดรถได้ดีในถนนเปียกอีกอันหนึ่งก็คือ temperature คือยางตัวนี้สามารถทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึงขนาดไหน จะใช้สัญลักษณ์ย่อเป็นตัวอักษรเหมือนกัน
เอ
ถ้าสูงสุดก็คือ เจ เอ เอ ถูกไหมครับแต่ตัวนี้ถือว่า A ก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นผมแนะนำที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือบริการหลังการขายนะครับ อย่างเช่นการรับประกันยางต่างๆ เพราะการรับประกันยางหรือบริการหลังการขายจะเป็นการยืดอายุการใช้งานของรถคุณฟ้าได้ อย่างเช่นถ้าศูนย์บริการยางไหนมีรับประกันหลังการขาย อย่างเช่นสลับยางหรือถ่วงล้อให้ฟรีทุกๆหมื่นโล มันก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งาน เป็นการเปลี่ยนจุดกดทับของยาง
อ๋อ
ทำให้ยางที่คุณฟ้าเปลี่ยนไปมีอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้น อีกอันหนึ่งถ้ามีรับประกันจากการใช้งานด้วย อย่างเช่นตกหลุมแตก
อ๋อ
ชนฟุตบาทบวม ถ้ามีตรงนี้ด้วยก็จะเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่เนาะนะครับ รวมถึงการตั้งศูนย์ล้อ ถ้ามีเครื่องตั้งศูนย์ที่มาตรฐาน อย่างเช่นใช้กล้องหรือดิจิตอลเข้ามาการตรวจสอบในมุมล้อเนี่ยมันจะเป็นการลดการสึกหรอของตัวยางได้ การตั้งศูนย์ล้อก็ส่วนใหญ่จะแนะนำตามมาตรฐานก็สักประมาณ หก เดือนนะครับหรือ หนึ่ง ปี หรือถ้ามันมีบริการหลังการขายอย่างที่คุณฟ้าได้ไปเข้ามาสลับยางก็แนะนำตั้งศูนย์พร้อมกันเลย การตั้งศูนย์เป็นการลดเปอร์เซ็นต์การกินยางด้วย
เพราะฉะนั้นการดูแลหลังการขายนี่คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
สำคัญครับสำคัญสำคัญ
จะช่วยยืดอายุแล้วความปลอดภัยก็สำคัญมากๆไปด้วยนะคะพี่โต้ง
ใช่ครับถ้ายิ่งมีรับประกันเยอะเท่าไหร่มันก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งในการเลือกแบรนด์นั้นๆให้การตัดสินใจในการเปลี่ยนของคุณฟ้าได้นะครับ
เราก็จะมั่นใจในการใช้งานใช้ในการทุกขับขี่ของเรา
ใช่ครับ
พี่โต้งคะแล้วยางรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นๆอ่ะมันต่างกันยังไงอะคะ
ครับ ยางรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นนะครับมีความแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าถามว่าเรื่องข้อมูลเชิงลึกของตัวยางเนี่ยอยากจะแนะนำให้คุณฟ้านะครับนำรถเข้าศูนย์บริการ Auto1 นะครับได้ทุกสาขาเลยนะครับตอนนี้เราก็มีเปิดหลายสาขาเหมือนกันแต่ถ้าเข้ามาที่ Auto1 สาขาไทยวัสดุบางนาเนี่ยผมช่างโต้งนะครับยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำรวมถึงจะแนะนำยางที่เหมาะสมกับคุณผู้ชมเพื่อในการเปลี่ยนยางประกอบการตัดสินใจนะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิธีการเลือกยางให้เหมาะสมกับรถที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่โต้งมากๆนะคะ
ครับ
ที่นำความรู้ดีๆมาฝากเราค่ะสำหรับตอนหน้านะคะเราจะนำเกร็ดความรู้อะไรมาฝากท่านผู้ชมต้องติดตามชมในตอนต่อไปค่ะและในวันนี้ฟ้ากับพี่โต้งนะคะต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะพี่โต้งเราไปเลือกยางกัน
ได้ครับเชิญครับ
โอเค ไหนฟ้าใช้อันนี้จะเป็นรถรุ่นนี้ได้ไหม
อันนี้จะเป็นพวกรถกระบะนะครับ
อ๋อรถ